มันขายกันทั่วไป มันขายกันเปิดเผย อ้าว เริ่มรวยอ่ะรับไปขอให้รวยขอให้รวยอันนี้ขายอะไรก็ขอให้เป็นกระเทียมทองคำร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเอาสติ๊กเกอร์ชูวิทย์มาโอ้ยนี่มีเด็กนะมีเด็กต้องเอาไปติดนะต่อต้านยาเสพติดลูกรักเอาแล้วมอมเมาเยาวชนเราพี่น้องชาวตลาดทั้งหลายเงินทองไหลมาเทมานะ มายินดีจับมือผมแล้วอย่าล้างนะไปถูกหวยซื้อหวยได้เลย ที่มันเอาเข้ามาในชุมชนคุณดูแล้วกันนะแต่ก่อนมันหาเสียงแล้วเดี๋ยวนี้ไปไหนอ่ะชุมชนเนี่ยทุกคน ผมมาต่อต้านเรื่องยาเสพติดผมอยากจะพี่น้องครอบครัวไหนล่ะอยากให้มียาเสพติดเข้าไปในบ้านอยากให้ลูกหลานติดยาเสพติดก็มันมี มาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยอ้าวมาลูกมา มากดเลยกดเลยกดเลยมันเป็นพรรคบ้า มันเป็นพรรคบ้ากัญชาตอนนี้มันไม่กล้าเอากัญชาเข้ามาพูดแล้วดูป้ายไว้นั่นแหละเอา นะ ซ้ายขวานะจะบ้าแล้วนะเพราะมันบ้าแล้วมันเมากัญชาแล้วน้องที่รักและเคารพพี่น้องค้าขายผมมาอวยพรพี่น้อง เอาไปติด เอาไปติดที่ไหนเอาไปติดหน้าตู้เย็นเห็นไหมมันไม่กล้า มันไม่กล้าเพราะไอ้พรรคมันเนี่ยเลวระยำที่สุดนะเพราะฉะนั้น
เป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
คือผมเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้มา ไม่ให้เลือกใครให้เลือกใครผมไม่ได้พูดชาวบ้านถามผมเบอร์อะไรผมบอกผมไม่มีเบอร์ แต่ผมให้พี่น้องได้เข้าใจว่าไอ้กัญชาเสรีไอ้นโยบายบ้าเนี่ยนะมันทำร้ายประชาชนครอบครัวสังคม และผมก็เอาความจริงมาบอกไม่ใช่ผมพูดคนเดียวสมาคมจิตแพทย์หมอเหมออะไรเดี๋ยวนี้ออกมาต่อต้านกันหมด
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะนี่เป็นนโยบายที่ร้ายแรงเลวทรามที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยมีพรรคการเมืองมา
ครับ
ดังนั้นประชาชนเนี่ยตัดสินใจเองได้ครับผมมาพูดเรื่องกัญชาผมไม่ได้มาบอกให้พี่น้องไปเลือกพรรคนั้นไปเลือกพรรคนี้ผมไม่ได้พูดแต่ที่ผมพูดคือไอ้นโยบายไหนกล้องไหนเนี่ยกล้องไหนเป็นกล้องไหนนี่ ได้ มาเอามา
นี้ทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองเขามั่นใจในผลโพล ที่เขาทำเอง
คือมันใจโถ่เอ้ยมันทำเอง
ครับ
ก็ปากมันก็พูดแล้วมันทำเองมันทำเองก็ต้องเชียร์ตัวเองสิ
ครับ
แต่ถามจริงๆว่าเท่าที่ผมเดินมาเนี่ยมันพูดในห้องแอร์ในออฟฟิศมันที่กรุงเทพนะกลับไปบุรีรัมย์ไปสนามกอล์ฟแต่ชูวิทย์เนี่ยลงพื้นที่สบ้าย้อยนาทวีหาดใหญ่สงขลานาหม่อมมันเคยมาหรือเปล่ามีแต่รูปมาติด อย่าคิดนะว่าไอ้นโยบายกัญชาเสรีของคุณน่ะทำไมคุณไม่โฆษณาทำไมคุณไม่ไปหาเสียงล่ะ กินก็ได้พี่ก็ได้มึงไปหาเสียงสิตอนนี้ไม่กล้าแล้วไงเพราะอะไรเพราะหมอมาต่อต้าน หมอนะ องค์กรแพทย์ต่างๆล้วนมาต่อต้านกัญชาเสรีซึ่งมีการระบาดอย่างหนักในหมู่เยาวชนมีการขายอย่างทั่วไป
ครับ
เฉพาะในกรุงบุรีรัมย์ไม่ต้องห่วงผมย้ำเป็นร้อยรอบแล้ว
ครับ
นะเบื่อจะถามแล้วบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์มันก็ไม่ได้เชียร์กัญชาหรอก
ครับ
ผมจะบอกให้ไอ้พรรคบ้ากัญชามันตกแน่เที่ยวนี้มึงบุรีรัมย์มึงก็พังศรีสะเกษมึงก็พังโคราชมึงก็พังแพร่สมุทรพังหมดอะเหนือใต้ออกตกเพราะเรื่องกัญชาของมึงนี่แหละ
ครับเฮียมองว่าเฮีย
แน่มึงเอายาเบื่อหนูเตรียมไว้เลยนะวันที่14เวลาเที่ยงคืนนะมึงซัดเข้าไปเลย
ครับ